สวัสดีค่ะ คำหล้ากล้าข้ามฝัน เมื่อยแล้วเด้อค่ะ ไปตัดหญ้ามา น้ำมันหมดถังพอดีค่ะ เดี๋ยวอีพักจักหน่อยก่อนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าไปตัดหญ้าตั้งแต่เช้า แล้วก็เลยอีเข้ามาพักก่อนค่ะเนี่ย ก็เลยเก็บผักในสวนมา ตัดหญ้าเสร็จก็ถือโอกาสเก็บมะเขือ มะถั่วทหารพราน อีมาตำส้มค่ะเนี่ย อีมาตำส้มกินมื้อสวยเตรียมไว้ อันนี้มะถั่วทหารพรานเด้อค่ะ ฝักแก่เก็บทำพันธุ์ไว้ นี่มะถั่วแฮ หรือมะถั่วแฮะ อันนี้ก็มะฟักในสวนเฮา มีอยู่สองสามหมากค่ะ แล้วก็มะขาม กินแก้เมื่อยเนาะค่ะเนาะ มะกอสุกก็มี อันนี้เขาเอิ้นข้าวไก่น้อยเนาะค่ะเนาะ ข้าวไก่น้อยที่อาจารย์สุเมธเพิ่นพรหมรักษาเพิ่นส่งมาให้ค่ะ เพิ่นให้เอามาลองกินเบิ่งว่าซั่น อีมานึ่งกินกับตำส้มเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เพิ่นขอแนวเพิ่นมานำ มาจ่อมแนว โอเคเนาะค่ะเนาะ อันเฮามักเฮ็ดเกษตร เฮาก็ต้องหาเก็บแนวไว้ จ่อมแนวไว้ เอาเด้อค่ะ เดี๋ยวอีนั่งพักจักหน่อยก่อน เพิ่นบอกว่าอย่าให้หิวน้ำเกิน ฮ้อนก็อย่าให้ขาดน้ำ ว่าซั่น อีเป็นหยังก็สโตรก สโตรก อันนี้นะ โอเคค่ะ อีนั่งพักก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ